สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายๆของวันอังคารครับที่แปดเดือนเมษายนท่านผู้ชมครับแอดมินตอนนี้อยู่ที่บริเวณตรงสี่แยก คลองคูเมืองเดิมหรือว่าคลองหลอดท่านผู้ชมแอดมินไม่เคยได้มาที่นี่ครับเป็นช่วงระยะเวลาประมาณเกือบครึ่งปีได้ครับหลังจากที่ล่าสุดแอดมินมาทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับการดูดโคลนครับที่บริเวณคลองคูเมืองเดิมหรือว่าคลองหลอดครับวันนี้ท่านผู้ชมมาอัปเดตดูว่าหลังจากที่ทางกรุงเทพมหานครครับทำการ ดูดโคลนแล้วก็ปรับภูมิทัศน์ใหม่ครับคลองคูเมืองเดิมที่นี่ครับมีความสวยงามแล้วก็มีความสะอาดเพิ่มมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนมาดูด้วยกันนะฮะ ท่านผู้ชมครับอันนี้คือภาพล่าสุดนะครับที่แอดมินได้มาวันนี้ครับให้ดูบรรยากาศของ บริเวณรอบๆคลองคูเมืองเดิมครับตรงนี้ครับทุกคนความยาวก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสองกิโลเมตรครึ่งเลยครับไปยาวไปจนถึงปากคลองตลาดแล้วก็ทะลุไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาแถวบริเวณท่าเรือราชินีครับแต่ท่านผู้ชมครับปัญหาปัญหาอย่างหนึ่งที่ยังแก้ไขไม่ได้แล้วก็ยังเห็นอยู่ตรงวันนี้ก็คือคนไร้บ้านนี่ครับทุกคนก็จะอาศัยที่ตรงนี้ครับเป็นที่หลับนอนแล้วก็เป็นที่อาบน้ำชำระร่างกายนี่ฮะแล้วก็บางคนนะทุกคนไม่ใช่ทุกคนนะครับก็ทิ้งขยะเศษปฏิกูลต่างๆลงในแม่น้ำลำคลองก็ยังมีให้เห็นครับแต่โดยภาพรวมท่านผู้ชมน้ำที่นี่สะอาดมากท่านผู้ชมแล้วก็ดูเต็มครับทุกคนไม่ได้เหือดแห้งฮะ อันนี้คือตั้งแต่ต้นถนนบริเวณโรงแรมโรยัลนะครับหรือว่าโรงแรมรัตนโกสินทร์เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนเดินดูไปเรื่อยๆนะครับว่าในคลองของคูเมืองเดิมครับสวยงามแล้วก็สะอาดตาแค่ไหนครับ ท่านผู้ชมจุดตรงนี้ท่านผู้ชมให้ดูครับสวยงามมาก จริงๆแอดมินคิดว่ากรุงเทพมหานครครับเป็นเมืองร้อนครับการที่จะปลูกต้นไม้ที่มีดอกผมคิดว่าดอกคูณหรือว่าดอกราชพฤกษ์นี่ครับเป็นดอกไม้ที่เหมาะมากที่จะปลูกบริเวณสองฝั่งคลองครับอย่างเช่นเดือนเมษายนอย่างนี้ทุกคนเห็นไหมครับดอกสีเหลืองของต้นคูณนี่ครับมันเหลืองอลามแล้วมันก็แบบเสด็จสะดุดตาสวยงามมากนี่ฮะ อันนี้คือโฉมใหม่ท่านผู้ชมของคลองคูเมืองเดิมนะนี่ครับทุกคนในวันที่แปดเดือนเมษายนท่านผู้ชมดูดิครับสวยงามมากจริงๆเลยดูฮะ สองข้างทางก็มีการปรับปรุงทัศน์ใหม่ครับดูสะอาดแล้วก็สบายตามากครับนี่ครับ ให้ดูความสวยงามของคลองหลอดครับณตอนนี้ทุกคนแล้วก็ให้ดูความสวยงามของดอกคูณครับที่ออกดอกบานสะพรั่งในช่วงเดือนเมษายนนี้ฮะ ดูดิครับ ชมเอาจริงนะครับถ้าเกิดไม่รวม ภาพของคนไร้บ้านครับที่อยู่ในคลิปนะครับแอดมินให้คะแนนที่นี่ครับเต็มสิบจริงๆนะเพราะว่าคลองหลอดมันสะอาดแล้วก็สวยงามมากครับแต่ที่มันขัดตาก็คือนะครับคนไร้บ้านครับที่มาอาศัยตรงบริเวณตรงนี้ท่านผู้ชมก็เข้าใจครับอากาศมันร้อนมาก ก็เขาไม่รู้จะไปหลบกันที่ไหนครับก็ต้องมาอาศัยกันตรงนี้ครับนี่ฮะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นภาพที่ไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่นะ แต่พอ ข้ามจากนี่ครับสะพานเจริญศรีนะครับทุกคนนี่ครับแถวๆกระทรวงกลาโหมตรงนี้ไปทุกคนก็จะไม่มีคนไร้บ้านอยู่แล้วฮะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งฮะดูสวยงามแล้วก็สบายตามากๆฮะนี่ครับ โอ้ท่านผู้ชมตูมจากมุมนี้ให้ดูความสวยงามครับ ดูดิครับสะอาดมากสวยงามมากท่านผู้ชมถ้าเกิดเทียบคลองต่างๆในกรุงเทพมหานครแอดมินชอบคลองคูเมืองเดิมมากนะครับเพราะว่ามันจะมีความ สดใสมีความเป็นชีวิตชีวาเนี่ยฮะแล้วมันมองเห็นภาพภูมิทัศน์ต่างๆครับได้แบบ สบายตาสุดสายตาพาโนรามาจริงๆฮะอย่างคลองโอ่งอ่างมันก็สวยครับแต่มันสวยแบบเหมือนกับสิ่งที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาครับมันไม่ได้เป็นธรรมชาติแต่ในส่วนของคลองคูเมืองเดิมท่านผู้ชมดูดิครับ มันมีสถาปัตยกรรมครับมีความสวยงามของตึกรามบ้านช่องต่างๆเนี่ยฮะดูดิครับ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าในเดือนเมษายนทุกคนเป็นหน้าแล้งแต่เขาได้ผันน้ำเจ้าพระยาเข้ามาในคลองนี้ครับท่านผู้ชมเห็นปลาไหมครับที่มันผุดขึ้นมาเป็นนี่ครับเป็นผุดๆนี่คือเป็นปลานะฮะท่านผู้ชมนี่ครับแสดงว่าน้ำบริเวณตรงโซนนี้ครับสะอาดมากนี่ฮะ คือจริงๆแม่น้ำคลอง คูเมืองเดิมท่านผู้ชมมันก็ทะลุหากันได้ครับหมายถึงว่าในของในส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยาครับตรงบริเวณนี้ครับมันยาวทะลุไปยังสะพานปิ่นเกล้าครับนี่ครับแล้วก็ตรงบริเวณซ้ายมือตรงนี้ครับ คลองคูเมืองเดิมครับก็ทะลุไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาครับในส่วนของแถวแถวแถวบริเวณปากคลองตลาดครับ ชมจะให้ดูขนุนครับเขาปลูกใช้เวลาปลูกไม่ปีกี่ปีเองนะฮะนี่ก็ ให้ผลผลิตแล้วทุกคนมีลูกนะครับนี่ฮะดูดิครับ อุดมสมบูรณ์มาก ต้นเก่าทุกคนเขาได้โค่นทิ้งไปเพราะว่ามันอายุมากแล้วครับเขาก็ปลูกต้นใหม่มาชดเชยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ ออกดอกออกผลแล้วครับดูดิครับ ท่านผู้ชมตรงบริเวณนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งครับของคลองคูเมืองเดิมครับเพราะว่า ก็จะมีสะพานครับเชื่อมไปยังตัวอาคารนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็คือกระทรวงกลาโหมครับท่านผู้ชมดูดิครับ ผมคิดว่าคลองคูเมืองเดิมครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแล้วก็สะอาดตาขึ้นมากๆนี่ครับ ไม่ได้มานานทุกคนมาอีกครั้งหนึ่งก็โอ้โห รู้สึกแปลกตาแล้วก็รู้สึกดีใจครับที่ยังมีความสะอาดหลงเหลือให้เราเห็นอยู่ฮะนี่ครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้คือบริเวณคลองคูเมืองเดิมครับซึ่งอยู่กับในส่วนของใกล้ๆกับกระทรวงมหาดไทยครับให้ดูความสวยงามตรงนี้เช่นกันทุกคนดูครับสะอาดมากนี่ฮะ น้ำอาจจะไม่ได้ใสเหมือนแบบแม่น้ำลำคลองทั่วไปนะทุกคนแต่ว่าไม่มีกลิ่นครับทุกคนกลิ่นนี่ไม่มีเลยฮะนี่ครับ และน้ำช่วงเดือนเมษายนทุกคนนี่ครับเขาผ่านน้ำเข้ามาจนเต็มนะครับสองฝั่งนะครับทุกคนสองฝั่งคลองเลยครับ สวยงามมากเป็นวิวบรรยากาศอีกช่วงหนึ่งที่สวยงามจริงๆครับดูสิครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้คือบริเวณบ้านหม้อนะครับทุกคนนี่ก็แถวโรงเรียนราชินีฮะ ที่จะไปยังปากคลองตลาดให้ดูทางเดินแล้วก็บริเวณคลองฮะก็สะอาดทุกคนสะอาดมากเช่นกันตรงนี้ฮะดูดิครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาเที่ยวดูครับ ภูมิทัศน์บริเวณรอบๆคลองคูเมืองเดิมหรือว่าคลองหลอดครับที่ที่ที่เราเรียกกันฮะ ก็สวยงามท่านผู้ชมนี่ครับหลังจากที่เขาทำการดูดโคลนครับแล้วก็ปรับภูมิทัศน์รอบๆบริเวณก็สะอาดตาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปแบบเยอะมากๆครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับที่แอดมินอยากให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นครับว่า กรุงเทพมหานครครับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆครับ โดยภาพรวมท่านผู้ชมในสถานที่สำคัญครับก็มีการปรับภูมิทัศน์แล้วก็มีความสะอาดหูสะอาดตานะครับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นเรื่องดีๆครับทุกคนนี่ฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอให้ทุกคนครับมีความสุขแล้วก็ใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพมีความสุขในช่วงวันหยุดงานมหาสงกรานต์ทุกคนแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ